เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม BEAMMARS วันนี้เราอยู่ในเกม PUBG MOBILE กับกองร้อยปากโฮโชคเลือดอีกเช่นเคยนะครับ
เฮ้ยมันลงแล้ว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน
ไอ้ทุเรศเอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับทุกคน ไป
นี่มันดาบ คาตานะเลยครับ
Good luck, mates.
ดาบคาตาเนะนะครับเกือบจะเป็นคาตานะแล้ว
โอ้ เจอกับหมัดผมไหมล่ะ
อ๋อ เอาวัดกันไหมล่ะครับกับหมัด เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้า
แต่เวลาบวกแล้วล่ะ โดดเลยนะครับ
อะสะ
โดดเลยไหม
ตัวได้หรอ
แล้วแต่ขี้เกียจโดด
จัดไป
จับไปเลยแล้วกันนะ 3
รออะไรครับ
2
อามโดนละ
1 ใครโดดวะเนี่ยอ๋อกูโดด กูโดด
อะไรของเนี่ย
ไอ้หนึ่งก็ได้แล้ว
เออโดดโดด
ว่าเลยมันบังอะ
ยันพี่กัน
นับอย่างดี
รายชื่อมันบังเขาเมื่อกี้โทษที
สาม โอเคครับ
นึกว่า หมอโดด
ก็แย่
ทีนี้เลยถึงนี้เลยมี
คนไหม ไหนฟะ
มาโอ้โหตีหนึ่งเอามันเอามันเอามันลงแล้วฆ่ามันลงแล้วฆ่ามัน
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
Marked a location.
ไปสนแล้วเหรอไอ้โง่
ไม่มีปืนเลย
บีมบีมบีม
อะไร
มี
ด้านล่างครับด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่างอย่างนั้นเหรอครับ
เอ้ย
บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
แตก
เจ็บปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไหน
คนประเทศอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว
แค่บ้านนี้อย่างนั้นนะออกมาจากตึกแกแตกนะไอ้โง่ <laughs> ฉันไม่เตือนแกเลย มันอยู่ไหนอะ
เออมันอยู่ไหน
อุ้ย
โอ้
โอ้โห
ใครเล่นบ้าอะไรครับเนี่ย
อยู่ตึกนี้หรือเปล่า
Marked a location.
มึงคิดว่าระเบิดติ๊กต็อกมันจะฆ่ากูได้ใช่ไหม
ติ๊กต็อกอย่างนั้นนะอุ้ยบีม
นี่ไงล่ะ
ตรงไหนอีกวะ
หมดแล้วมั้งเหลือแค่ด้านบน
เดี๋ยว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 
ตายแล้วตายแล้วทีนี้
แต่ตรงนู้นครับคนหมดเมืองหมดเมือง
ตายที่ นี้ตายที่นี้ตาย
แต่ตรงนั้นนะคน
ขอปืนให้ผมดี
ไปไป
จัดเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวขอยาก่อน
ไม่ให้
ช้าหนึ่ง
ไม่อะไรทั้งนั้น
ให้ตายเถอะ
ระเบิดต๊อกต๊อก
ระเบิดติ๊กต็อก
ทิกะท็อก
อะไรกันครับนี่
ไม่รู้ ไม่รู้มันเรียกปืนอะไรเรียกติ๊กต็อกเรียกระเบิดอะไรวะ
กลายเป็นปืนซะแล้ว
เออมันกลายเป็นปืนได้ไงวะ
มาเวนี้ได้ไง
มาวิ่งมาวิ่ง
อืม
ระเบิดตอกต๊อก
ว่าแต่มีใครมีกระเป๋าหรือเปล่า
ที่เรา มีแต่กระป๋อง
มีอยู่นะ
มีแต่กระปูอะดูหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยแค่นั้นผมไม่รู้หรอกครับอ่ะ
I got supplies.
ดูของกัปตันซะจะ
โอ้แย่แล้ว
ดีกว่า
ไอ้ตายแต่ต้องขยี้ตาหลายรอบหน่อยนะ
เออ
ผมนะ
เออ เออ
เออ
อุ้ยเหมือนจะมีสไนให้เล่นด้วยนะครับ
Awesome.
เราเล่นสไนแล้วกัน
จัดไปเลยดิ
สไน
ผมจับสไนทีไรแตกทุกทีเลย
<laughs>
หมายถึง กูบอกแล้วต้องยิงก่อนจูมึงต้องยิงก่อนรอบหนึ่งเป็นเคส
ปืนอาถรรพ์ใช่ไหม
กูยิงแล้วกูทำปืนแล้ว
อุ้ยอะไรนะ
กูทำสไนลั่นไปแล้ว
ยิงทำปืนลั่น
เฮ้ยได้ยินเสียง
เฮ้ย
โคตรน่าสงสารเลย
มีฝั่งนู้น
Marked a location.
เพราะว่ายิงอ่ะเขาเอียงคอยิงเขาว่าเท่นะครับ
เฮ้ยบนเขาบนเขา
ต้องวิ่งไป
เฮ้ยตรงนู้นด้วย
ไกลๆอุ้ยมันยิง
Marked a location.
อ๋อนี่ไง จะวัดอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยอย่างนี้นี่เอง
ขอลง ข้างล่างแป๊บหนึ่ง
Watch out!
หาตำแหน่ง
ใครปาระเบิดต๊อกต๊อก
ตามได้ที่ป้า
<laughs> ระเบิดต๊อกต๊อกก็มานะครับ
Awesome.
เรียกว่าอะไร
ผมก็เรียกอย่างเงี้ยแหละครับ เสียงใครยิงกูวะ
ยิง
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยิงผมมันยิงผม
ไอ้มันตายว่ะมันบวกกัน เฮ้ยตรงนี้มี
Watch out!
เฮ้ยดาว เฮ้ยเป็นไงวะ
Watch out!
เฮ้ยมันทำไมยิงไม่ได้อะทุกคน
Marked a location.
ติด
มีใครยิงผมไม่รู้
เฮ้ยมันยิงไม่ได้เลย
ตรงไหนวะ
งง
วงนี้
Watch out!
เออ
เอ้ย เก็บเสียงว่ะ
เอ้าเปิด
มันเพื่อนก็อยู่ข้างบนนะ เจอแล้ว
ผมยิงดาวไปตรง นี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
อุ้ยโดนขา มาเลย
ต้องการกระสุน
มันสโมกมามันสโมกมาช่วยเพื่อน
วะ ไม่มีสโคปเลยสักอัน เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
มันดาวสองตัวแล้วนะตรงนั้นนะตรงสโมกอะ
Watch out!
ไม่ถึง
ทุกคนไปไหนครับเนี่ยโอ้โหเขาเข้าวงหมดแล้ว
ไปแล้ว
บ้าเอ้ย
วงจะ
กำลังไปช่วยแล้วกำลังไปช่วย
แล้วนะ
มาโอ้โหสองตัวสามตัวเลย
มานี่ไกลมากเลย
ไปวะไป
ตรงไหนครับตรงไหน
ไหนนะครับไม่อยู่แล้ว
ตรงไหนครับ
ตรง
หาสโคป
นี้ตรงนี้
Watch out! I got supplies!
โอ้ทุกคนไปไกลเลยอ่ะ
สโมกเป็นล้านเลย
ชี้ตำแหน่งด้วยครับ
ฝั่ง นู้นครับ
Watch out!
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มี
มีสโคปให้ผมหรือเปล่า
Marked a location.
เฮ้ย
ข้าม
Marked a location.
ไม่โดน
ตรงไหนอีก
ตรงไหน
Watch out!
เฮ้ย
หาที่หลบ
ทำไมหมอเงียบจังเลย
อ๋อเขาตั้งใจสุดๆเฮ้ยวงบีบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ ยลืมเปิดไมค์
อุ้ยอุ้ย
คุยคนเดียวตั้งนาน ว่าทำไมมีคนตอบ
โอ้โอ้โอ้ไม่ดาว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันไม่มีสโคปเหมือนกัน
เฮ้ยเหี้ยช่วยผมด้วยผมไม่มีที่หลบ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปหาหมวดไปหาหมวดก่อนผมไปหาหมวดผมจะไปหา
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะเข้ากำบังแล้ว
หมวด ครับสับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดาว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 
Awesome.
ตายไป
นั้นวงจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เอ้าทำไมกู
มีตัวข้างหลังด้วยนะ
อยาก
ตัวไหนวะ
Watch out!
นี่ตัวคนนี้
รับทราบ
เขาสาม สโคปสอง
เออ ตัวหนึ่งดาวอยู่ตรงนี้
ไปเพื่อนโค้งให้กูหน่อย
เฮ้ยเหลือ
สวย
โค้งกูหน่อย
อีกตัวเหลืออีกตัว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
Watch out!
ทางนี้ทางนี้หลังหินนี้
Marked a location.
ดูข้างหลังอยู่
โอเค ตาย
ชาร์จเลยชาร์จเลย
Awesome.
เฮ้ย
เอาเอาแย่แล้ว
เจ๊
โอ้โห
ไอ้ทุเรศเอ้ย
เฮ้ยตัวไหนวะ
เออพี่ เจ็บเจ็บอยู่นะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน
จู
ปืนโกงซะด้วยนะครับน่ะ
เนี่ย
โคตรอะไรวะ
บ้าเอ้ยมันลูดไปสองศพแล้วอ่ะ
ไอ้โง่
เออ
ตาย
เอ้ย
แต่ว่า skill พี่
แกนี่มัน
มันตายเลยปะมันตายเลยปะ
เออ
ตายเลยตายเลย
ตายเลยตายเลย
ตายเลย
บ้าเอ้ยเราเสีย
แต่สองคนนั้นก็ตายเลยเหมือนกัน
มันคุ้มปะล่ะครับเนี่ย
เข้าวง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 ครับเข้าวง
น่าจะไม่ วง200 เมตรหมดทันอยู่
แต่กระสุนผมไม่ก็จะหมดแล้วล่ะ
ตรงนั้นมีกล่องศพเต็มเลยเหรอครับ
ไปไม่ได้แล้วครับต้องวิ่งเข้าวง
กระสุนอะไร
กระสุนห้า
มีอยู่ แต่ไม่ให้ ผมมีหน้าที่แค่แจกยา
จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย ถามจริง
หมอมีหน้าที่แจกยาแต่หมอไม่เคยแจกเลยนะ
หมอนี่ มึงทำ
แจกสิ
มึงทำ
ไม่ขอสักทีจะได้ไหมล่ะ
ยกเว้นหน้าที่มึงก็ได้ นอกหน้าที่อ่ะ
ได้ยินเสียง ไหม
Marked a location.
ทำไมต้องแจกแต่ ยาล่ะครับ
Watch out!
มันคือหน้าที่
มันยิงอะไรเนี่ย
ตายเลยวะ
อุ้ยตายเลยเหรอ
โอ้สโมคเพียบเลย
ผมเติม ไม่เห็นว่ะ
แล้วอยู่ในวงอยู่ในวงไม่ต้องออก
ตอนนี้ไม่เห็นเลย
มาฝั่งกูสิวะ
กำลังไป เอาตอนนี้เหลือ2-2แล้ว เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
คิดว่ามันเห็นผมไหม
ไม่แน่ใจเท่าไหร่
ผมก็คิดเหมือนกันว่ามันเห็นผมแต่มันไม่บวก แล้วมันบวกกัน
เฮ้ย เข้าทางเราเลยสิครับ
เราแกล้งทำเป็นยิงกันนะ
<laughs> เหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่า
มันจะได้ตายใจ ไปแล้ว
หรือว่ามันแกล้งยิงกันวะเมื่อกี้
ไม่ได้แกล้งยิงกันจริง
เดี๋ยวตรงนี้น่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
โดนทุกนัด
โอ้โหไม่ตาย
ตายไปดิไอ้ตัวหนึ่งอยู่ไหน
เอาแล้วนั่นคือปัญหาของเรา หามันไม่เจอ
แย่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
จัดเลย โอ้ยทำไมหมวดเจ็บอ่ะ
กูโดนยิงไงไอ้เหี้ย เออยิงมันยิงมันเออ
มาไม่ได้แล้วโดนล็อก
จะวัดหรือเปล่าล่ะครับ
ไอ้บ้าเข้าหัวแต่ไม่ตาย เฮ้ย ใจกล้าสามารถ
สไน
เออ โอ้ยบ้าเอ้ยยิงโยนยิง เมื่อกี้ใครยิงอะครับ
เฮ้ยหมวดแน่นอนอยู่แล้ว
อย่างนั้นนะ
เออไม่ใช่หมวด
พอดีว่าเน็ตมัน
จะเป็นใครไปได้ล่ะ
บั๊กแต่ครับเมื่อกี้ เอาล่ะนี่คือ รูปปั้น
ร่างอวตาร ของกับตัว
อวตารของ สองพี่น้อง พยาบาลแล้วก็กัปตัน ไอ้สัตว์มันเป็นพี่น้องกันตัวไหนวะ
แม่งไปชาร์จเขาแต่โดนเขาลูดสอง
<laughs> เอาเราจะเอาคลิปนี้ให้คนดูยังไงล่ะครับเนี่ย
ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนๆ ได้ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน